สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ ไม่ วันนี้เรามีอาหารแค่นี้ หัวหน้าพ่อครัวในโรงอาหารกล่าว เจียงอู่เย่ไม่สามารถหยุดตัวเองจากการถามว่า เจ้ายังหิวอยู่เหรอ ถังเหรินเดินไปที่หน้าต่างหมายเลข 2และพูดว่า ข้าคิดว่าข้าสามารถทำอะไรกับหน้าต่างที่ 2ได้ เป็นเวลานานแล้วที่เขาไม่ได้กินอย่างเต็มที่ แต่วันนี้เขาต้องการกินอย่างแท้จริง เขาไม่ต้องการที่จะแกล้งเจียงอูเย่ แต่เขาไม่สามารถหยุดตัวเองจากการกินได้อย่างแท้จริง อาหารนั้นยอดเยี่ยมทั้งคุณภาพและปริมาณ เขารู้สึกเหมือนกับความเฉยชาที่เขาได้รับเมื่อเร็วๆนี้ถูกกวาดออกไป ในที่สุดร่างกายของเขาก็รู้สึกสบายใจและพึงพอใจในที่สุด ยิ่งกว่านั้น กระแสวังวนแก่นแท้ของเลือดในอกของเขากำลังหมุนด้วยความเร็วสูงสุดแล้ว ดูเหมือนจะมีแสงระยิบระยับจางๆส่องประกายอยู่ตรงกลางแกนกลางของมัน มันเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับเขาที่จะเติมพลังงานจำนวนมาก เขาย่อยอาหารที่เพิ่งกินไปเกือบหมด ถังเหรินทานอาหารมากกว่า 10 จานจากหน้าต่างหมายเลข 2ก่อนที่เขาจะหยุด เขายิ้มอย่างมีฟันไปที่เจียงอู่เย่ซึ่งใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีโคลนแล้ว ขอบคุณครับท่านนายพัน เจียงอู่เย่ยืนนิ่งมองดูเขาจากไปถังเหรินทักทายเจียงฉีเย่และหลงหยูเชียก่อนออกจากโรงอาหารและกลับไปที่ห้องพักของเขา ห้องของทหารไม่ได้ตกแต่งอย่างดี มันเป็นเพียงแค่10 ตารางเมตรที่มีห้องน้ำที่เรียบง่ายมาก แต่ทว่าถังเหรินค่อนข้างพอใจ เพราะเขามีพื้นที่สำหรับตัวเองอย่างน้อยก็ดีกว่าการแชร์ห้องกับคนอื่น กูเย่ข้าจะทำอย่างไรเมื่อไม่สามารถติดต่อกับเจ้าได้ ถังเหรินรู้สึกกังวลเล็กน้อย เขาไม่สามารถรอให้เขาได้รับการเลื่อนยศเป็นพันเอกได้ ซึ่งอาจจะใช้เวลาถึง4 ปี เพื่อที่จะสะสมคะแนนความกล้าหาญในการเลื่อนยศทหารถังเหรินจะต้องค้นหาพื้นฐานของระบบการให้คะแนนของพวกเขาในการฝึกพิเศษในเดือนถัดไปก่อน เขานั่งสมาธิอยู่บนเตียงและเริ่มทำสมาธิ เขาจะต้องคว้าทุกโอกาสที่ทำได้เพื่อฝึกฝนอย่างอุตสาหะ เขาสามารถครอบครองวงแหวนวิญญาณอายุแสนปีทันทีที่เขาก้าวเข้าสู่ระดับ 60 ดังนั้น ฐานการฝึกฝนของเขาจะก้าวขึ้นสู่ระดับใหม่อย่างไม่ต้องสงสัย การต่อสู้ของถังหลินกับโม่เหมยในวันนั้นทำให้ความบกพร่องของเขาชัดเจน ความแข็งแกร่งของเขาเพียงพอแล้ว แต่เขายังมีช่องว่างอีกมากสำหรับการเติบโต เมื่อต้องแปลงเป็นความเร็ว เขาจะต้องปรับปรุงเรื่องนี้มิฉะนั้น ความแข็งแกร่งของเขา แม้ว่าจะเหลือเชื่อแต่ก็สูญเปล่า หากมันไม่มีประสิทธิภาพในการต่อสู้กับศัตรู ขณะที่ถังหลินกำลังนั่งสมาธิ มีคนทั้งหมด 12 คนกำลังดูหน้าจอในห้องปฏิบัติการที่ 3 ภายในฐานบัญชาการของกองทัพเทพโลหิต หน้าจอกำลังแสดงการปีนขึ้นไปบนภูเขาของถังหลิน หลงหยูเฉียก็อยู่ที่นั่นเช่นกัน เธอยืนอยู่ข้างหลัง ขณะที่คนอื่นๆที่นั่งนั้นมียศสูงกว่าพันเอก ที่นั่งด้านหน้ามีนายพล2คนที่มีดาวติดอยู่ที่เครื่องแบบของพวกเขา นายพลเหล่านี้เป็นผู้ชายที่ดูเหมือนจะอายุเกิน 40 ปี หนึ่งในนั้นมีขนาดใหญ่และมีกล้าม มีคิ้วหนาและตาโต เขามีรูปลักษณ์ที่หล่อเหลาและสง่างาม ในขณะที่เขานั่งอยู่ที่นั่นด้วยความยิ่งใหญ่ คนที่อยู่เคียงข้างเขาเป็นชายร่างสูงและผอมเพรียว ดูเหมือนว่าเขาจะคล้ายกับหลงหยูเฉียถึง 60% ดังนั้น จึงเห็นได้ชัดว่าเขาเกี่ยวข้องกับเธอ ความสามารถทางกายภาพที่น่าประทับใจมากที่นั่น นายพลที่มีร่างกายแข็งแกร่งกล่าวด้วยเสียงทุ้มลึก หลงหยูเฉียพูดว่าใช่ ข้าได้ตรวจสอบข้อมูลแล้ว ใช้เวลาทั้งหมด 8 วัน นับจากที่เขาเข้าสู่ภูเขาของเรา เพื่อมาถึงค่ายทหาร ไม่มีวี่แววว่าเขาจะใช้พลังวิญญาณหรือวิญญาณยุทธการต่อสู้ แต่ทว่าอะไร นายพลที่ดูคล้ายกับเธอถาม หลงหยูเฉียตอบว่า แต่ทว่าดูเหมือนว่าเขามีความแข็งแกร่งผิดปกติ ข้าคิดว่ามันมาจากสายเลือดของเขา ท่านนายพล ท่านทั้งคู่สามารถดูภาพจากการทดสอบของเขา เพื่อดูว่าเขาแสดงความแข็งแกร่งอย่างไรในภายหลัง มันแปลกมากแต่ก็ทรงพลังมากด้วยนายพลผู้แข็งแกร่งหัวเราะออกมา นั่นดูน่าประทับใจมาก บุคคลนี้เป็นคนที่ดีอย่างแท้จริง ที่จะถูกประเมินโดยเสี่ยวเจียเช่นนี้ เอาละมาดูแบบฝึกหัดการประเมินของเขากันหลงยูเฉียมาข้างหน้า เพื่อเปลี่ยนช่องการรับชม เงาปรากฏขึ้นบนจอหนึ่งครั้ง ซึ่งแสดงฉากของเธอและถังโอเหรนเข้าสู่โลกจำลองนายพลหลงเทียนอูเหลือบมองลูกสาวของเขาด้วยท่าทางแปลกๆบนใบหน้าของเขา เขาได้ยินจากภรรยาของเขาว่า ลูกสาวของเขานำสมาชิกคนใหม่คนนี้มาทดสอบได้อย่างไร และให้คะแนนสูงสุดแก่เขา เฉพาะผู้มาใหม่ที่มีมูลค่าสูงสุดเท่านั้น ที่สมควรได้รับความสนใจ พวกเขาดูการบันทึกการทดสอบเป็นการส่วนตัว เพื่อที่พวกเขาจะได้กำหนดระดับสำหรับผู้ที่มาสมัครใหม่ ฉากเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อหลงหยูเฉียและถังเหรินกระโดดลงไปในเหวและเข้าไปในถ้ำ ถังเหรินเดินไปข้างหน้าพร้อมกับแท่งเหล็กในมือของเขา ในขณะที่ดวงตาของเขาส่องแสงสีม่วงเป็นครั้งคราว เขาได้รับเลือกและส่งมาโดยสำนักถัง แต่เดิมมาจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์งั้นเหรอ ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นผู้รอดชีวิตจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ใช่ไหม หลงเทียนอูหลีตาของเขา ข้าก็คิดอย่างนั้น ชูเว่ยเถาพยักหน้า ข้าไม่ได้คาดหวังว่าโรงเรียนซือไรเคอร์จะถูกทำลายโดยสิ้นเชิง ข้าเกรงว่าคนของเราที่มาจากโรงเรียนซือไรเคอร์จะควบคุมไม่ได้ถ้าไม่ใช่เพราะการปราบปรามข่าวของเรา ดูเหมือนว่าทวีปจะไม่สงบสุขอีกต่อไป หลงเทียนอู่พยักหน้า มันน่าสงสัยอย่างมาก และไม่ง่ายอย่างที่คิด ข้าคิดว่ามันเกี่ยวกับทหาร ผู้บัญชาการกองร้อยกำลังเดินทางไปยังกองบัญชาการกองทัพดังนั้น เราจะรอเขาสรุปสถานการณ์เมื่อเขากลับมา ข้าหวังว่ากองบัญชาการกองทัพจะไม่เข้าไปยุ่งมิฉะนั้น มันจะเป็นความผิดหวังครั้งใหญ่ พวกเขาจะฆ่าพรหมยุทธ์ค้ำฟ้าได้อย่างไร ชูเหวยเถาถอนหายใจหนึ่งครั้งพูดขึ้นว่า บางคนคิดว่าพรหมยุทธ์ปัจจุบันมีพลังเพียงพอ ในทางกลับกัน จุดยืนที่เป็นกลางของโรงเรียนสื่อไรเคอร์ดึงความขุ่นเคืองจากผู้ที่ทะเยอทะยานมากเกินไป เราไม่สามารถปล่อยให้เรื่องนี้เป็นเหมือนเดิมได้ เราจะรอให้ผู้บัญชาการกองร้อยตัดสินใจขั้นสุดท้าย เอ๊ะ นั่นอะไรนะฉากเริ่มเปลี่ยนไป เมื่อแม่ทัพใหญ่ทั้งสองกำลังสนทนากัน หลงเทียนอู่ทำเสียงงุนงง เพราะเขาเห็นฉากที่หลงหยูเฉียกำลังวิ่งไปที่กลางถ้ำ มันไม่ใช่ความยากของการประเมิน ที่เธอคิดขึ้นเองงั้นเหรอ จากนั้นพวกเขาก็เฝ้าดูร่างถังโอเรนตามหลังหลงหยูเฉียอย่างใกล้ชิด เขาโบกไม้เท้าเหล็กขึ้นลงอย่างต่อเนื่อง เพื่อฆ่าค้างคาวสี่กรงเล็บอย่างต่อเนื่อง การต่อสู้ระยะประชิดของเขาน่าประทับใจมาก เมื่อเขาใช้การเคลื่อนที่ดูดเงาพรายของสำนักถัง ยิ่งกว่านั้น เขาสงบและมั่นคง มันค่อนข้างน่าประทับใจสำหรับเด็กวัย 21 ปีที่ทำเช่นนี้ ความแข็งแกร่งของเขาแข็งแกร่งมาก จนสามารถพึ่งพาแท่งเหล็ก เพื่อเอาชนะค้างคาวสี่กรงเล็บได้อย่างง่ายดาย เขาทำมันทั้งหมด โดยไม่มีกำลังเสริมหรืออุปกรณ์ใด ๆ ดังนั้นอย่างน้อย เขาก็มีคุณสมบัติของพลทหารชั้นสอง หลงยูเฉียไม่ได้พูดอะไรสักคำ ฉากเปลี่ยนไปและค้างคาวหกกรงเล็บก็คลานออกมาและกระโจนเข้าหาถังโอเหรน สายตาของหลงเถียนโอและชูเหวยเถาเปลี่ยนไปอย่างจริงจัง ค้างคาวหกกรงเล็บนั้นแข็งแกร่งกว่าค้างคาวสี่กรงเล็บถึง10 เท่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันถูกติดตามด้วยความสามารถในการโจมตีด้วยคลื่นเสียง คลื่นเสียงเคยสร้างปัญหาให้กับกองทัพเทพโลหิต และการโจมตีระยะประชิดเป็นเรื่องที่น่าวิตกอย่างมากในหลายกรณี ในช่วงเวลาต่อมาหลงเทียนอู่แข็งทื่อเล็กน้อย เพราะเขาเห็นถังโอเหรนกอดหลงหยูเฉียไว้ในอ้อมแขนของเขา เมื่อเขาเอาชนะค้างคาวหกกรงเล็บ ใบหน้าที่มีเสน่ห์ของหลงหยูเฉียแดงขึ้นขณะที่เธอ อธิบายว่าพลังทางจิตวิญญาณของเขามีพลังมหาศาล เขาใช้พลังจิตวิญญาณเพื่อปกป้องข้าเพื่อไม่ให้คลื่นเสียงกระทบกับข้า หลงเทียนอู่ไม่ได้พูด ชายคนหนึ่งที่สามารถพึ่งพาพละกำลังอันบริสุทธิ์เพื่อฆ่าค้างคาวหกกรงเล็บได้นั้น ถือเป็นชนชั้นสูงในหมู่สมาชิกใหม่อย่างแน่นอน สิ่งที่ตามมาภายหลังทำให้พวกเขาเปลี่ยนทัศนคติอย่างรุนแรง เมื่อเห็นค้างคาวหกกรงเล็บสามตัวถูกถังโอเหรินฆ่า เจ้าหน้าที่ที่อยู่เบื้องหลังนายพลทั้งสองกำลังขยับที่นั่ง เสียงของการสนทนาของพวกเขาฟังเป็นเสียงเดียว ไม่นานหลังจากนั้นถังโอเหรินก็ล้มลง และนำหลงหยูเฉียลงไปพร้อมกับเขาแต่ทว่าด้วยการใช้เทคนิคการวางเท้าที่ซับซ้อน และความแข็งแกร่งที่น่ากลัวถังเหรินก็สามารถขับไล่งูยักษ์ออกไปได้ ฉากดังกล่าวทำให้นายพลใหญ่สองคนกระโดดลุกขึ้นยืน สวยงามมาก บาอัน บาอันงั้นเหรอ บาอันปรากฏตัวที่นั่นได้อย่างไร การทดสอบนี้ยากเกินไปใช่ไหม น่าเสียดายข้าหวังว่าจะได้เห็นเด็กหนุ่มคนนี้อยู่ได้นานแค่ไหน หลงเทียนอูและซูเหวยเถาขมวดคิ้วขณะที่พวกเขานั่งในแถวหน้า และเฝ้าดูกรงเล็บขนาดยักษ์ปรากฏขึ้น ท่านสุภาพบุรุษ การทดสอบยังไม่สิ้นสุดหลงยูเฉียไม่สามารถหยุดพูดได้ ยังไม่จบงั้นเหรอ นั่นคือบาอัน ต่อมาพวกเขาได้เห็นฉากที่ถังเหรินปราบปรามบาอันด้วยกำลัง มันเป็นการปะทะกันของพลังบริสุทธิ์เพียงอย่างเดียวทว่าเกิดอะไรขึ้นกับวงแหวนสีทองนั่น ทั้งห้องทั้งหมดอยู่ในความเงียบสนิทเมื่อบาอันถูกตรึงไว้กับกำแพงหิน โดยหอกมังกรทอง เขาไม่ได้ใช้วิญญาณยุทธการต่อสู้หรือพลังวิญญาณ แต่เขายังสามารถฆ่าบาอันได้ เขาไม่ได้ใช้กอดต่อสู้หรือหุ่นจักรกลของเขาด้วยซ้ำ เขาอาศัยความแข็งแกร่งของเขาล้วนๆ มันอาจเกี่ยวข้องกับความแข็งแกร่งของสายเลือดของเขาหรือไม่ เขาสมควรได้รับเกียรติที่สูงกว่าอัจฉริยะ มีเพียงไม่กี่คนที่เข้าร่วม รวมทั้งผู้พันอาวุโสที่สามารถบรรลุชัยชนะดังกล่าวได้ ไม่ธรรมดา ซูเว่ยเถาพูดด้วยน้ำเสียงที่ลึกล้ำ โม่เหมยงั้นเหรอ หลงเทียนอู่ก็ลุกขึ้นยืน เพราะฉากยังไม่จบเมื่อเหมยปรากฏตัวในที่เกิดเหตุ ในฉากต่อไปถังเหรียญต่อสู้อย่างหนักกับโม่เหมย และใช้ร่างกายของเขาปกป้องหลงยูเชีย ความตื่นเต้นของผู้ชมในห้องกลับมาอีกครั้ง ในเช้าวันรุ่งขึ้น ข้างนอกยังคงมืดสนิทเมื่อถังเหรียญตื่นจากการทำสมาธิ กลางวันสั้นกว่ากลางคืนที่นี่ เขาจ้องมองไปยังดินแดนที่กลายเป็นน้ำแข็ง และปกคลุมด้วยหิมะด้านนอก และสัมผัสได้ถึงอุณหภูมิที่อุ่นสบาย ภายในห้องถังเหรียญพบว่ามันผ่อนคลายจนทำให้เขาประหลาดใจ ภาระหนักบนบ่าของเขาเบาลง เมื่อเขาอยู่ห่างไกลจากเสียงโห่ร้องของทวีปชั้นใน แม้ว่าเขาจะไม่ลืมความกังวลของเขาไปเสียหมด แต่อย่างน้อยเขาก็ไม่จำเป็นต้องเครียด ความประทับใจแรกของเขาที่มีต่อกองทัพเทพโลหิตนั้น ดีมากพรหมยุทธ์มากรักมีเหตุผลของเขาที่จะส่งถังเหรินมาที่นี่ จุดประสงค์หลักของเขาคือการทำงานหนัก เพื่อยกระดับอำนาจของเขา และบรรลุตำแหน่งทางทหารในกองทัพ ไม่ต้องสงสัยเลยว่ากองทัพเทพโลหิตไม่ได้รับอิทธิพลจากสหพันธ์ มันเป็นโลกที่เป็นอิสระที่นี่ แม้ว่ามันจะไม่เป็นกลางเหมือนโรงเรียนสื่อไดเคอร์ แต่กองทัพที่นี่ก็มีคุณสมบัติสูง เหตุใดกองทัพเทพโลหิตจึงประจำการที่นี่ พรหมยุทธ์มากรักไม่ได้บอก ดังนั้นทางเหรินจึงต้องค้นหาด้วยตัวเอง อาหารฟรีเมื่อวานนี้มีผลที่น่าประทับใจ เขารู้สึกกระปรี้กระเปร่าในขณะที่พลังแก่นแท้โลหิตของเขาถูกยกระดับ ถังเหรินยืนขึ้น และเหยียดร่างกายของเขา หลังจากอาบน้ำสักครู่เขาก็เดินออกจากห้องไปข้างนอก อุณหภูมิของภูเขาที่นี่ในช่วงเช้าตรู่นั้นต่ำมาก แม้แต่ถังเหรินก็ไม่สามารถช่วยให้ตัวสั่นได้ เขาสวมชุดทหารสีขาวอยู่แล้ว เครื่องแบบทหารที่รีดอย่างดี สวมเข้ารูปพอดี และเสริมรูปร่างที่เพรียวบางของเขาด้วยรูปร่างที่แข็งแกร่ง เขาขยับร่างกายเล็กน้อย วันนี้เขาจะเริ่มการฝึกพิเศษของเขาหรือไม่ เขาสงสัยว่าวันนี้จะมีวาระอะไร ด้วยประสบการณ์ก่อนหน้านี้จากการฝึกฝนบนเกาะปีศาจ เขาไม่ต้องกังวลว่าการฝึกพิเศษของกองทัพเทพโลหิตจะหนักหนาเพียงใด มีอะไรอีกที่จะทรมานร่างกายและจิตใจได้มากไปกว่าเกาะปีศาจ เขามองไม่เห็นท้องฟ้าอย่างชัดเจน เนื่องจากอากาศเต็มไปด้วยหมอกหิมะที่พัดอยู่บนท้องฟ้า น่าเสียดายที่วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาไม่ได้มีลักษณะเป็นน้ำแข็งมิฉะนั้น เขาอาจจะฝึกฝนที่นี่เพื่อให้ได้ผลลัพธ์2เท่า โดยใช้ความพยายามเพียงครึ่งเดียว ถังอูเหริน เสียงหวานดังขึ้นในขณะนั้น พันเอกหญิง ถังอูเหรินหันกลับมาและเห็นหลงยูเชียทำไมท่านถึงมาเช้าจัง ท่านอาศัยอยู่ที่นี่ด้วยงั้นเหรอ หลงยูเสียส่ายหัวพูดขึ้นว่าไม่ ข้าไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่ ข้ามาที่นี่เพื่อพบเจ้า ระดับการทดสอบของเจ้าออกแล้ว โปรดติดตามข้าเพื่อรับยศทหารหลังอาหารเช้าในเวลาเดียวกัน ภารกิจของเจ้าก็จะได้รับที่นั่นเช่นกัน ตกลง ถังเหรินเอามือขวาแตะหน้าอก และกล่าวคำทักทายทางทหารของกองทัพเทพโลหิต หลงยูเชีย หลงยูเชียก้าวไปข้างหน้าจากนั้น เธอก็ใช้มือซ้ายประคองข้อศอกในขณะที่มือขวาเลื่อนตำแหน่งแขนของเขา มันควรจะอยู่ในตำแหน่งนี้กำปั้นของเจ้าควรจะอยู่สูงกว่าหัวใจเล็กน้อย เจ้าเข้าใจไหม ข้าเข้าใจแล้ว ขอบคุณครับท่านผู้พัน กินข้าวเช้ากันก่อน เออใช่ ชีเย่ได้อ้อนวอนขอความเมตตาจากเจ้า ณ จุดนี้หลงยูเฉียยังคงรู้สึกขบขันกับสถานการณ์ขณะที่เธอนึกถึงรูปลักษณ์ที่น่าสมเพชของเจียงชีเย่ขณะที่เธออ้อนวอนและวิงวอนขอความเห็นใจ เธออดไม่ได้ที่จะรู้สึกสนุกสนานกับการเล่นตลกเพราะเธอไม่ได้คาดหวังว่าชีเย่จะตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ อะไรนะ ได้เลย งั้นข้าจะสั่งแค่จานเดียว ถังเหรินพูด เจ้ากินเยอะขนาดนี้ได้ยังไง หลงยูเฉียไม่สามารถละเว้นจากการถามได้ ถังเหรินพูดว่าข้ามีความสุขจากการที่ข้าได้กิน แต่ทว่าข้าสามารถกินน้อยลงได้ ข้าไม่จำเป็นต้องกินมากในแต่ละครั้ง แต่ทว่าการกินมากขึ้นก็เป็นประโยชน์ต่อการฝึกฝนของข้าเช่นกัน หลงหยูเฉียเหลือบมองเขาด้วยความประหลาดใจ เธอพยักหน้าและพูดว่า ฝึกฝนโดยการกินงั้นเหรอ ข้าพนันได้เลยว่าเกี่ยวข้องกับความสามารถในสายเลือดของเจ้าใช่ไหม หน้าอกของถังเหรินแน่นขึ้น แต่เขาไม่ได้ปฏิเสธตรงกันข้ามเขาพยักหน้า เขาได้พบกับเจียงฉีเย่ระหว่างรับประทานอาหารเช้า เพียงว่าเธอไม่มีชีวิตชีวาเหมือนเมื่อวานอีกต่อไป ผมของเธอถูกมัดเป็นเปียเล็กๆสองเส้น ซึ่งทำให้เธอดูเหมือนเด็กสาวข้างบ้านด้วยสีหน้าที่น่าสงสาร ถังเหรินไม่สามารถช่วยให้หัวเราะในใจได้ เธอคิดว่าเขาจะมองไม่เห็นการปลอมตัวของเธอได้อย่างไร เขาจะไม่เห็นได้ยังไง เมื่อเขามีวิชาจากปีศาจทั้งเจ็ดบนเกาะปีศาจ แต่ทว่าเขาไม่สามารถรบกวนเธอได้ สวัสดีครับ ท่านเจ้าหน้าที่อาวุโส ถังเหรินทักทายเจียงฉีเย่ เจียงฉีเย่รีบพูดว่า พวกเราทั้งหมดอยู่ในหน่วยเดียวกัน เรียกข้าว่าฉีเย่ เจ้าไม่จำเป็นต้องเรียกข้าว่าเป็นเจ้าหน้าที่อาวุโส เราไม่ได้อยู่ในระหว่างภารกิจ แค่เรียกชื่อข้า สุดหล่อ วันนี้เจ้าจะกินอะไร ถังเหรินกล่าวว่า ข้าจะกินอะไรง่ายๆ ที่หน้าต่างหมายเลข6หนึ่งจานก็พอแล้ว เมื่อคืนข้ากินไปเยอะมาก และรู้สึกว่ามันยังย่อยไม่หมด จริงๆ งั้นเหรอ ดวงตาโตของเจียงฉีเย่สว่างขึ้นจากนั้น เธอก็มองไปที่หลงหยูเฉียข้างๆเธอ ด้วยความรู้สึกขอบคุณ หลงหยูเฉียกล่าวว่าสิ่งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับข้า เขาตกลงตามนั้น เจียงฉีเย่กอดแขนของถังเหรินทันทีด้วยความตื่นเต้น ขอบคุณเจ้ามาก ร่างกายของเธอพัฒนามากกว่าคนทั่วไปมาก ถังเหรินรู้สึกได้ถึงร่างท้วมของเธอที่สัมผัสกับตัวเขาเอง เขาอดไม่ได้ที่จะยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ เขาทำลายการติดต่ออย่างราบรื่นและพูดว่า มันไม่มีอะไร เมื่อวานเป็นเพียงความสนุกสนาน ข้าขอให้ท่านเจ้าหน้าที่อาวุโสสอนและแนะนำข้าในอนาคตอย่างถ่อมตน สายตาของเจียงฉีเย่สั่นไหว เธอจะไม่สังเกตเห็นท่าทีอันชาญฉลาดของถังเหรินในการทำลายการสัมผัสทางร่างกายระหว่างพวกเขาได้อย่างไร หลังจากที่พวกเขารับประทานอาหารเช้าแล้ว หลงหยูเฉียก็นำถังเหรินไปที่กองบัญชาการของกองทัพเทพโลหิต พิธีการจะจัดขึ้นที่นี่ มันเป็นกฎของกองทัพเทพโลหิต ตำแหน่งบัญชาการของกองทัพเทพโลหิตนั้นเรียบง่ายและเรียบร้อย ไม่มีการตกแต่งใดๆ และดูเย็นชาราวกับหิมะข้างนอก พิธีนี้จัดขึ้นในห้องโถงเล็กๆ ที่จุคนได้ประมาณ100 คน เมื่อถังเหรินเดินตามหลงหยูเฉียเข้าไปในห้องโถง มีคนประมาณ10กว่าคนอยู่ใต้เวทีแล้ว บนไหล่ของพวกเขาส่องประกายราวกับแสงดาวที่ส่องประกาย เมื่อมองแวบแรกมีนายพลสองคน คนอื่นๆเป็นนายทหารที่สูงกว่ายศพันเอกถังเหรินสังเกตว่า คนเหล่านี้มองมาที่เขาด้วยสายตาที่อยากรู้อยากเห็น แน่นอน เขามีความเฉลียวฉลาดว่ามันเกี่ยวข้องกับการใช้พลังสายเลือดของเขาในระหว่างการประเมิน แต่ทว่าถังเหรินไม่ได้คิดอะไร เนื่องจากการประเมินไม่อนุญาตให้ผู้เข้าร่วมใช้พลังวิญญาณและทักษะวิญญาณ จึงต้องออกแบบมาเพื่อประเมินคุณสมบัติอื่นๆของทหารเช่น การปกป้องสหาย เขาเคยผ่านการฝึกฝนของเกาะปีศาจมาก่อน เมื่อหลงยูเฉียบอกให้เขาปกป้องเธอถังเหรินสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นวัตถุประสงค์ของการประเมิน ในที่สุดเขาต้องใช้พลังสายเลือดของเขาแน่นอน เขามีเหตุผลของเขาที่จะทำเช่นนั้น เขาไม่รั้งรอ เพราะเขาต้องการเข้ากองทัพโดยเร็วที่สุด การแสดงความแข็งแกร่งของเขาเป็นวิธีที่ดีที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย ความสนใจที่เขาได้รับในวันนี้อยู่ในความคาดหมายของเขา หลงยูเฉียทำให้ถังเหรินยืนอยู่ข้างๆจากนั้น เธอก็เดินขึ้นไปหาเจ้าหน้าที่สองสามคน และคำนับพวกเขาขณะยืนอยู่ที่ความสนใจ รองหัวหน้าหน่วยสืบราชการลับรายงาน ข้าได้นำคนใหม่ถังเหรินรอคำสั่งต่อไป หลงเทียนอู่กล่าวว่าเริ่มต้นได้ รับทราบ หลงยูเฉียหันกลับมาและพูดกับถังเหรินว่าตอนนี้ข้าขอเชิญสมาชิกใหม่ถังเหรินให้ขึ้นไปบนเวทีเพื่อรับตำแหน่งใหม่ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ